สวัสดีค่ะ Mawell เซลทออโต้นะคะ วันนี้นะคะหนูพามา
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ
พบกับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า วี นะคะที่ราคา ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ สามหมื่นหกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นค่ะที่รัก ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะที่ราคาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อแม็กอลลอยนะคะที่รัก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ แซมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ มือจับนะคะ เป็น smart keyless นะคะที่รักคันนี้นะ นี่ค่ะ เอ่อ กระจกข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะที่รัก คอนโซลด้านหน้าค่ะ คุมโทนสีดำนะคะที่รักค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้นะ หน้าจอ touch screen เดิมโรงงาน Toyota แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ค่ะที่รัก คอนโซลด้านหน้าคุมโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ ดูเลขไมล์ค่ะที่รัก อ่า เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยสีส้มอิฐแบบนี้นะคะที่รัก นี่เลย เดี๋ยวหนูจะพาไปดูในส่วนของประตูด้านข้างกันนะคะ ประตูด้านข้างน้องนะคะ เป็นสไลด์ไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะคะที่รัก รถคันนี้นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะที่รักค่ะ นี่เบาะหลังพับปรับได้นะคะ นี่ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ มีแอร์แยกมาให้ด้านบนนะคะที่รักค่ะ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหน้าจอตรงนี้ให้ด้วยนะคะนี่ อ่า สวยๆแบบนี้เลยค่ะที่รักค่ะ เวลาปิดก็ดึง แล้วน้องจะปิดเองนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะที่รัก นี่ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะ ไฟทับทิมนะคะที่รักค่ะ นี่ เปิดฝาท้ายได้แบบนี้เลยค่ะที่รักค่ะ เบาะนะคะ พับปรับลงไปได้ ถ้าผู้โดยสารเยอะก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ ที่รักค่ะตรงนี้นะ นี่ กว้างขวางมากๆนะคะที่รักค่ะ เหมาะสำหรับสมาชิกครอบครัวเยอะนะคะที่รัก นี่ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่รักค่ะ กับเจ้า Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ